เหล็กร้องได้ คนทั่วไป มักจะพูดกันว่า ไออาชีพเหาะเหินเดินอากาศอย่างพวกแอร์พวกสจ๊วตเนี่ยมันช่างโชคดีจริงๆได้ไปเที่ยวทั่วโลกฟรีๆ ขอโทษเถอะครับ มันไม่ค่อยจะเป็นอย่างที่คุณพูดกันหรอก เพราะคงไม่มีบริษัทไหนในโลกบ้าพอที่จะจ้างพวกผมไปเที่ยวฟรีๆให้โง่เล่นแน่ๆเขาลงทุนฝึกพวกผมมา แล้วให้เงินเดือนใช้ประจำ ก็เพื่อที่จะใช้งาน และถ้าใช้งานไม่คุ้มเนี่ยก็ต้องขาดทุน และผลเป็นยังไงล่ะครับ ขณะที่สายการบินอื่นทั่วโลกเนี่ย ทั้งขาดทุนตัดรายจ่ายทั้งเจ๊ง ทั้งอาหรับขึ้นราคาน้ำมัน สายการบินของผม ที่ผมทำงานอยู่ ยังทำกำไรอยู่ได้ทุกปี พูดแล้วจะหาว่าคุยนะ ก็พวกผมมันพวกใช้แรงงานนี่ครับทำอยู่กับมือแบกผู้โดยสารหลังแอ่นแทบทุกเที่ยว ลองของผมขาดทุนสายบินอื่นเลิกบินได้แล้วรับรองเจ๊ง 100% แล้วลักษณะงานมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้านอาชีพอื่นเขาเลย เวลาที่เขานอนหลับสนิทบนเตียงนอน พวกผมกลับแบกถาดกันเย้งเย้ง ร่อนกันอยู่บนฟ้าข้ามโลกไปนู่น พอกลับมากรุงเทพชาวบ้านเขาออกไปทำงานกัน พวกผมก็เพิ่งงัวเงียตื่นตอนบ่ายสองก็ถมเถ ประสาทเสียกันไปเป็นแถบๆเวลาพักสัก 2-3 วันดูเหมือนสบาย แต่กว่าร่างกายจะพักฟื้นปรับตัวได้ต้องคว้ากระเป๋าขึ้นเครื่องอีกแล้ว เอา สู้กันไป มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ผมขอคุยหน่อยว่าไม่มีอาชีพใด รักษาได้เนียบเท่า คือเรื่องเวลา เพราะโดยตรงแล้วพวกผมทำงานแข่งกับเวลา อย่างชั่วโมงบินใกล้ๆ2 ชั่วโมง เวลาทำงานชั่วโมงครึ่ง ถ้าคุณมาไม่ทันงานก็พัง เพื่อนร่วมงานได้วายวอดไปตามๆกัน ทุกอย่างต้องมีการกะงานล่วงหน้า เป้งลงมือทำ เร็ว และขอโทษ ต้องมีประสิทธิภาพ ไม่งั้นก็ไปจ้างลิงมาทำแทนก็ได้ คุณทำงานเร็วเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาฝึกคุณมา แต่ถ้าคุณทำงานเลว กลับไปคุณได้ไปคุยกับหัวหน้าแน่ ผมงอกไปอีกหนึ่งเส้น แล้วเรื่องทำงานสายมาช้าก็รับรองว่า ไม่มีเพื่อนมาตอกบัตรแทนอีกแหละ เพราะเครื่องบิน เขาไม่รอคุณคนเดียวแน่ๆ การช้าแม้แต่นาที ก็อาจจะเสียหายเป็นล้านได้ หน้าที่พวกผมก่อนบินก็คือต้องพร้อมทุกอย่างตั้งแต่ร่างกายเอกสารเครื่องมือความรู้และตารางบินลงตัวเป็นวินาที2 ชั่วโมงก่อนเครื่องออก มีรถรับที่บริษัทใหญ่1 ชั่วโมงรายงานตัวสนามบิน บรรยายสรุป ขึ้นเครื่องมาสายเหรอ สวัสดี ทีเด็ดมีอยู่รายหนึ่ง เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมนี่เองอ่ะชื่อไอ้ตุ้ย รายนี้รูปหล่อมาจากสยามกลการ การแต่งตัวของมันสะอาดเรียมเฟียมอย่างชนิดที่เสื้อกางเกงแทบไม่มีรอยยับย่นผมนี่ทั้งเป่าทั้งหวีจนแทบจะไม่กระดิก พูดจากันนิ่มนวลสุภาพ ใครๆก็เอ็นดูมัน แต่มันก็ทำให้เพื่อนๆงงไปตามๆกัน ทำงานยังไม่ถึงปี มันก็มาสายเป็นหนแรก วันบินมันแต่งตัวเรียบร้อยหิ้วกระเป๋า เปิดประตูเข้ามารายงานตัวอย่างน่ารัก สวัสดีครับพี่ มันแต่เบะรุ่นพี่ ที่เป็น supervisor อยู่เวร เฮ้ยไอ้ตุ้ม พี่คนนั้นพูดเหมือนตะโกน ไปอยู่ไหนมาวะ โทรไปที่บ้านเขาก็บอกว่าออกมาแล้ว ก็ออกมาบินนะสิครับ มันชักงง บินอะไร นี่ช้าไปตั้งเกือบชั่วโมงเขาไปกันแล้ว ก็เลยเรียก standby ไปแทน standby คือคนที่อยู่เวรตลอดวัน ทุกคนจะต้องผลัดกันอยู่เดือนละประมาณ3 หน อ้าว แหม มันร้องเป็นข้างแล้วก็ลากเสียงยาวแบบผิดหวัง งั้นผมคงดูเวลาผิดนะว่าแล้วมันก็ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู จริงๆด้วยแฮะ ผมดูผิดจริงๆแหละ <laughs> แล้วมันก็ยิ้มน่ารัก ไอ้ตุ้ยได้รับการเตือนเป็นลายลักษณ์อักษรหนแรกหัวหน้าเรียกไปเซ็นชื่อรับทราบ มันยังยิ้มน่ารัก แล้วภายในเวลาไม่ถึงเดือน มันก็ทำน่ารักอีก คราวนี้ มันมาตั้งแต่ไก่โห่ ตั้งแต่ใครๆยังไม่มากัน เซ็นชื่อเสร็จมันก็หายไป หายไปจริงๆ จนคนเข้ามากันครบ brief เสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่อง เรียก standby อีก จนเกือบถึงชั่วโมงเวลาเดิมมันก็เปิดประตูเข้ามา เป็นไงพี่ พวกเข้ามาหรือยังฮะ ไอ้ตุ้ย หายไปไหนมาจะบ้าเหรอ เขาไปกันหมดแล้วตั้งนาน รอจะไม่รู้จะรอยังไงอ่ะ ไม่รู้จะไปตามที่ไหน อ้าว มันร้องเป็นข้างอีก ก็ผมไปกินกาแฟที่ภัตตาคารมา กาแฟอะไร แล้วทำไมไม่รีบกลับมาฮะ ว้า เอาผมอีกแล้วคิดว่าเดี๋ยวเดียวแต่ทำไมตกเครื่องอีกนะ ไอ้ตุ้ยไปโชว์ลายเซ็นอีกเป็นหนสองหนนี้หัวหน้าไม่ยิ้มกับมันเลย และไม่พูดอะไรกับมันอีกด้วย มันจึงได้แต่ฉีกยิ้มน่ารักตามฟอร์ม แล้วถัดมาอีก2 เดือน มันก็ได้ทำน่ารักเป็นหนสุดท้าย คือถึงเวลาบิน มันไม่มาบินเอาดื้อๆ ทางบริษัททั้งโทรทั้งส่งคนไปตามถึงบ้านก็ไม่พบตัวทางบ้านเขาว่ามันมาบิน จนอีก2 วัน มันก็มาหาหัวหน้าบอกว่า มันไปเที่ยวพัทยามาและลืมตารางบินซะสนิท ผมลืมจริงๆครับคิดว่าบินอาทิตย์หน้า ป่านนี้ มันไปทำน่ารักอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ขอให้รู้ว่าเพื่อนทุกคนยังคิดถึงมึงอยู่ไม่รู้ใคร ไม่มีใครทำลายประสาทหัวหน้าได้ไร้เดียงสาเท่ามึงอีกแล้ว แล้วก็มาถึงเรื่องของอาปอ อาปอนี้คำเต็มมาจากอาหลินปอ เธอเป็นแอร์รุ่นพี่ที่มีความสวยพอๆกับหลินปอ ดาราฮ่องกงรุ่นแม่นั่นเชียว ความที่เธอมีเชื้อจีนและร่ำเรียนจบมาจากปีนัง พวกเราเลยตั้งให้แกเป็นหลินปอเสียรู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่แทนที่พรรคพวกจะเรียกเธอว่าพี่หลินปอ กลับเรียกเป็นอาปอโดยมติเอกฉันท์นั่นเพราะอาปอเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจและไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่ใครเลย อย่างมากที่เธอจะด่าไอ้คนที่แย่เธอจนโกรธสำเร็จก็คือ
ไอ้บ้า
ลากเสียงให้ยาวๆแล้วเม้มปากทำตาโตนั่นแหละอาปอล่ะ ความที่เธอเป็นคนพูดช้าก็เป็นเหตุให้พวกเพื่อนๆเย้าแย่อยู่เป็นเนืองนิดอย่างกระทบกระเทียบเปรียบเปรยก็คือ ถ้าอาปอทะเลาะกับไอ้แต้วปากคอมพิวเตอร์ไอ้แต้วจะด่ารวด3 วัน 3 คืนโดยไม่ต้องหยุดหายใจ แล้วอาปอก็จะอ้าปากค้างพูดได้แค่
เออ เออ
แล้วก็โกรธจนกลั้นใจตายไปเอง และก็มีเรื่องจริงจนได้ มีอยู่ flight หนึ่ง ไปลงพักที่โคเปนเฮเกน พวกเราพักโรงแรมแพนต้า flight นั้นอาปอไปด้วย ตกเย็น อาปอก็มีธุระต้องต่อโทรศัพท์ทางไกลไปหาเพื่อนที่อังกฤษ ซึ่งก็ไม่ไกลหรือแพงนัก ต่อเดี๋ยวเดียวก็คุยกันได้ชัดแจ๋วแหวว อาปอจัดการยกโทรศัพท์ ต่อลงไปยังโอเปอเรเตอร์ข้างล่าง ทางนั้นก็ yes อาปอก็
I want to
แล้วค่อยๆแจ้งความประสงค์อย่างชัดถ้อยชัดคำแต่ค่อนข้างช้า ข้างล่างคงกำลังมีสายยุ่ง ก็เลยรอฟังจนจบไม่ได้ บอกให้รอเดี๋ยวก็ตัดสาย อาปอชักฉุนเฝ้าเพียรหมุนใหม่จนติดอีก yes ทางนั้นส่งเสียง อาปอยังคงฉุนไม่หายแต่ยิ่งตะกุกตะกักใหญ่
ทำไมตัดสายฉัน ฉันยังพูดไม่จบเลย
ผมแปลเป็นไทยเอง ทางโน้นก็เลยงง เลยถามว่าจะเอาอะไร คงจะเสียงห้วนไปหน่อยอาปอก็เลยโกรธ
ตอบมาก่อน ตัดสายฉันทำไม
กริ๊ก สายก็เลยถูกตัดอีก อาปอโกรธโกรธ ลงมันไปทั้งเสื้อคลุมนั่นแหละ เข้าไปถามหาโอเปอเรเตอร์ต่อว่าปากคอสั่น คราวนี้ผสมภาษาจีนเข้าไปด้วย โอเปอเรเตอร์เลยงงเอาจริงๆ แต่พอจับใจความได้เลยสอกกลับทันใด
คุณพูดไม่รู้เรื่องเอง จะเอาอะไรก็ไม่เห็นพูด งานฉันกำลังยุ่ง เห็นไหม
อาปอเลยพูดไม่ออก คำพูดจุกคอเอาดื้อๆสะบัดเสื้อคลุมขึ้นลิฟต์กลับชั้น แวะมายังห้องกลาง พวกเราพักกันนานทั้งโรงแรมเลยจัดห้องกลางไว้ให้สังสรรค์หนึ่งห้อง พวกแอร์ยังคงนั่งคุยกันอยู่หลายคนเพราะอากาศหนาวแต่พวกสจวตหายตัวหมด พอเห็นพวกอาปอก็ระบายทันที พอเริ่มเล่า พวกนั้นก็หัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกัก พอดันมาเจอแอร์เหลือขอเข้าทั้งเซ็ต ว่าอาปอจะเล่าจบพวกนั้นก็ทำท่าจะหลับไปหลายคน
คอยดูนะ ฉันจะรายงานกัปตัน
อาปอพูดเสียงขึงขัง อย่าอ่อนตัวกัน เลยทำเสียงยานข่างเลียนแบบต่อไป
อาปอ อย่าไปรายงานมันเลย เพราะกว่ากัปตันจะอ่านรายงานจบ คงจะแก่ตายก่อน แหม พวกเธอนะ เพื่อนกันแท้ๆ แทนที่จะช่วยกัน กลับมาล้อฉันอีก คบมาไม่ได้
แล้วแกก็โกรธพวกนั้นไปตั้ง2 เดือนแน่ ที่เด็ดอาปอตอนบินกับผมก็มีหนหนึ่ง หนนั้นคือวันปีใหม่ เราบินกลับกรุงเทพ คืนวันที่31 ธันวาคมพอดีเลย อาปอเป็นคนทำงานดีมาก เลยรับหน้าที่ประกาศ แถมแกพูดจีนได้ชัดเจนไพเราะ จนแขกชมเป็นประจำอีก พอได้เวลาเที่ยงคืน อาปอก็ประกาศอวยพรผู้โดยสารในนามของกัปตันและลูกเรือทุกคนเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และก็ภาษาไทย ผมว่างงานอยู่พอดี ก็เลยยืนยิ้มให้กำลังใจแกอยู่ข้างๆดูแกตื่นเต้นดีใจเป็นพิเศษ พลอยทำให้ผมรู้สึกว่า ปีใหม่นี้ มันน่าตื่นเต้นจริงๆไปด้วย พอประกาศจบแกก็หันมายิ้มกับผม ยกมือร้องออกมาว่า
ชัยโย
ผมแทบช็อกเพราะคิดไม่ถึงและห้ามแกไม่ทัน มือแกยังถือไมค์แต่ยังไม่ปิดสวิตช์เสียงมันก็ออกไปทั้งลำสิครับ แม่ พี่นั้นชื่ออาปอลือลั่นขึ้นไปอีกหลายหา ขอจบหาสุดท้ายของอาปอตอนลงดินบ้านนะครับ ไฟล์เนี้ยเครื่องมาจากสิงคโปร์ บินไปเช้ากลับเย็น งานสะดวกรวดเร็วผู้โดยสาร happy แต่ภาษีไม่ค่อยจะ happy ด้วยเท่าไหร่ เพราะ flight ฮ่องกงสิงคโปร์ข้าวของจะมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะพวกคนไทย ชอบไปช้อปปิ้งเป็นประจำ ทั้งนี้รวมทั้งพวกเราลูกเรือด้วย ทั้งบ๊วยเค็มทั้งแอปเปิ้ล โดนภาษีต่อว่าจนยิ้มไม่ออก อาปอก็มากับเขาด้วย แต่คราวนี้ดูอาปอดูลุกลี้ลุกลนพิกลพูดเร็วผิดปกติ แกบอกพรรคพวกตั้งแต่เครื่องออกไปตอนเช้าแล้วว่าแฟนแกเพิ่งซื้อรถมาใหม่ อยากได้เทปมาติดสักเครื่อง ขอร้องแกบังคับให้อาปอหิ้วมาด้วย และด้วยความเกรงใจ และรักแฟนสุดประมาณ อาปอซึ่งแสนซื่อก็เลยเที่ยวขอความเห็นเพื่อนทั้งลำ โธ่พี่ องอาจ สจวตใหม่จัดการสั่งสอน ก็อีกแค่เทปตัวเดียว พี่ก็อยู่มานานแล้ว ขอภาษีเขาดีๆเนี่ยบอกจะเอามาใช้เอง ก็คงจะไม่ว่าอะไรหรอก อาปอก็เลยสวมหัวใจสิงซื้อมาหนึ่งตัว อัดไว้ก้นกระเป๋าแบนแต่แต่ พอเครื่องลงก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม หิ้วกระเป๋าเดินมาตรงหน้าภาษีชุดขาวสง่า พี่ภาษีก็คว้าหมับ ทำท่าจะรูดซิป อาปอหน้าซีด คว้ามือภาษีหนบ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ภาษีงง มันมีอะไรก็ขอผมดูหน่อยนะครับ รูดซิปปื๊ด
ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
แกก็ยังไม่ยอมปล่อยมือภาษี คราวนี้ภาษียิ้ม เอ๊ ไม่รู้แอร์คนนี้มาไม้ไหน ไม่ได้ครับ ผมต้องตรวจตามหน้าที่ แล้วก็คุยคุย ล้วงลงไปใต้กระเป๋าทันที เอ๊ะ นี่อะไร ภาษีหยุดกึก
ละ เหล็กค่ะ
อาปอยิ้มเจือนสนิท เหล็กอะไร ภาษีงงเป็นหนสอง
ละเหล็กร้องได้ไงคะ
ภาษีหัวเราะกาก คนตามหลังก็ฮากันขึ้น ไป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  ภาษีโบกมือไล่น้ำหูน้ำตาไหล ไม่ฟังเสียงขอโทษขอโพยของอาปอที่รั่วจนฟังไม่รู้เรื่องตั้งแต่นั้นมาอาปอก็ไม่กล้าขนอะไรมาอีกเลย
บินไปไกลจนลับตาสุดขอบฟ้าเรามาร่วมบินทั่วทิศทางข้ามเมฆเมฆินเที่ยวโผบินโบยบินเบิกบานเราลูกเรือทุกเชื้อชาติชนเราทุกคนพร้อมบริการต่างภาษาศาสนาเผ่าพันธุ์สนุกกับงานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกัน เรื่องราวมีหลายปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย
เราได้ประสบการณ์
ผู้โดยสารได้ความอุ่นใจ
เราสุขสนุกเหลือเฟือ
เราลูกเรือสุขใจปลอดภัยวิสัยทัศน์พัฒนาก้าวไกลโลกทั้งใบได้ไปเห็นกันเรื่องราวมีร้อยปีผ่านมาเสวนาสนุกสนานขอขอบคุณผู้อุดหนุนทุกท่านเรื่องราวเราขานบนสายการบินไทย